โอ้
ไอ้
อืม
มึงอม
กินนมเลยเหรอครับ
มึงอมมึงล้างล้างเหรอมึงพี่ไม่ยอมล้างตูดเหรอ
ไม่นะไม่นะไม่นะโนหนึ่งตั้งชื่อนะ
ขี้หมูอะ อะไรอะไร
คือแบบตั้งชื่อตัวเองว่าโนหนึ่งได้ไงเนี่ยครับ
โนโนโนตึงโนตันยืนยืนยืนตึงยืนตัดครับ
อันอันนี้ขี้ฟันแล้วครับขี้โม
แพ้เกมนี้กูอยากลองดูมามา แต้มกูจะชัดหน้าเลย
พี่จูนจ๋าร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เราไม่เป็น
บอกรักผมหน่อย
บอกรักรักไม่เป็นนะครับขอโทษที
บอกบอกบอกรัก
คุณแปม
เอฟซี หน่อยครับบอกรัก เอฟ ซี หน่อยครับ
รัก เอฟ ซี นะครับจุ๊บจุ๊บ
เอ๊ะกระแดะ กระแดะเกิน
ไอ้ยะ
หัวแตกนะ
อะไรอะไรหัวเตะต่อยนาให้
ผู้หญิง ว้า
ฟักฟักฟัก
อุ้ยเอากระบาลโยกเลยนะ
ฟักฟักครับฟักฟัก
อย่ากินน้ำแบกลงนะ
มันฟุกครับมันฟุกครับคุณแปมอย่าอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อ่ะผมให้ผมผมเห็นพี่จุนเป็นผู้สาวผมให้เรียกเลยอยากได้เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดหนึ่งครับ
อะไรนะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งกูอยากกูอยากรู้กูอยากรู้เดี๋ยวกูตบด้วยกระบาลเลยกระบาลโยกนะ
อยากได้ มาดิมาดิเดี๋ยวเจอ
มึงมาดิเรากูมีลูกซองนะลูกซองกูตบกระบาลโยกนะ
ผมต่อลูกซองเลยผมใช้หมัด
อะไรอะไรอะไร
อ้าว
กูไม่ปากดีครับปากแซ่บแต่เด็กอะครับพอดีกินพริกตั้งแต่เด็กอะครับเล่นแซ่บแซ่บอะ
พี่จูนลองชิมตีนผมก่อนไหมเผื่ออ่ะ
เอ้ย
เผื่อ เผื่ออร่อยกว่าพริกนะครับเผื่ออร่อยกว่าพริกนะครับเผื่อติดใจครับ
เอ้ย เอ้ยมาเลยครับจังหวะนี้มาเลย มึงไม่ได้กูแต้มกูแต้มใจเย็น
เอามาดิมาดิ อ๋อยิงดิยิงดิยิงดิ
อย่าร้องอย่าพูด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 เดี๋ยวกูตกกระบาลเยอะเลยคุณแปม
นี่บัตรเคียงควายอย่างนั้นอะ เอามามาขอตรงกระบาลดิครับหน้ากระบาลดิครับ เอ๊ะพันยาแล้ว
ไอเด็กสองเมตร ไอเด็กสองเมตร
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไร พูดดีๆ
กูเมื่อกี้กูปิดตาเล่นเฉยๆกูเริ่มปิดตากูเริ่มเปิดตาเล่นขอโทษไอเด็กสองเมตรอะไรเยอะแยะคุณแปมอะไรเยอะแยะคุณแปมอะไรอะไรผมมันโนหนึ่งโนตึงโนก็ขอโทษที
พูดดีๆ เอ๊ะ หวังว่าจะเอาจริงได้แล้วนะครับผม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 รีเสิร์ชก็พอผมไม่ต้องใช้ลูกซองลูกซองเลยเธอนะครับ
อะไรอะไรครับดิเซอร์นี่ส่งดิเซอร์เดี๋ยวกูตบได้เดี๋ยวตบได้โอ้โหซองไซตามะ
ตบแค้วตบแค้วตบแค้ว
ตบแค่อะไรคุณแปมอะไรของคุณแปมอะคุณพูดอะไรฮะเด็กเด็กไร้เดียงสาเด็กสองเม็ดไอเด็กไอเด็กปัญญาอ่อน
ผมชื่อแปมไว้ยังไม่แปมแปมอะไรล่ะ เอามาดิ อ่า
อ้าว
อ้าว
อ้าวหัวแตกคุณแปมหัวแตกนะครับ
พี่แป๋มน่ารักกอ
ฟุกครับฟุก
หัวแตกนะครับคุณแปมคุณแปมหัวแตก
เอ๊ะฟุกกระเป้าเมาเมาลากอะเมาค้างอะครับ
ลองฟุกลองฟุกครับจังหวะนี้คุณแปมลองฟุกนะครับคุณดู
โอ้ดูดิดูดิทุกคนดู
อะไร
อัสตัว
อัดตัวกูยังเหมือนกันเลยอ้าว
เดี๋ยวเจออัดตีนเดี๋ยวเจออัดตีน อ้าอัดตัว อัดตัว เดี๋ยวเจออัดตีนเดี๋ยวเจอ ตัว โอ้ พี่จูนร่างทรงลิงเข้าสิงใช่ปะ
คุณแปมตายแล้วเหรอ
พี่จูนร่าง
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยฟังพี่จูนพี่จูนร่างทรงลิงเข้าสิงหรือเปล่า
เดี๋ยวกูตบหน้าให้เลยมึงพูดจาดีๆครับเดี๋ยวมึงคุยกับใครมึงรู้ตัวได้ถ่อมเนื้อถ่อมตัวได้ครับ
อ๋อคุยกับจูนขี้ตีนครับผม
โอ้ยอีอีขี้แปมมันดอง ไอ้เกาะกูแตะ
ดูดิดูดิ
เกาะแตก
ดูดิทุกคนดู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 อัดแต่ตัว
อะไรมึงอย่ามาพูดครับแต่ตัวอะไรพูดได้ไหมพูดใหม่พูดใหม่คุณแปมคุณพูดใหม่คุณพูดใหม่
อัด เนี่ย เดี๋ยวผมยืมปากเป็นที่จอดตีนหน่อยนะครับ
เฮ้อเฮ้อ
อย่าลืมอย่าลืมให้ผมยืมปากเป็นที่จอด
ทำอะไรเกรงใจคนดูผมหน่อยครับคนผมอย่างผมอะครับมันโนหนึ่งโนตึง
คือคนดูก็
เห็นได้ข่าวว่าเป็นแบบเออคนที่แบบชอบตบผมนี่เดี๋ยวผมตบหัวคุณโยกเลยนะครับคุณแปม
คือผมก็เป็นกำลังใจให้คนดูทุกคนนะครับสู้ๆนะครับคนดู
เป็นภาระเปล่า
โอ้โห
เฮ้ยบักไอวอ แปมบักไอวอ
เอ๊ะเอ๊ะ อาอาดูเหลี่ยมเหลี่ยมเกิน
มันบักไอวอ เจ็บนะเจ็บ
อ้วตัวอ้วตัวตัวตัวก็เจ็บดี
อย่าละตัวครับอย่าละตัวขึ้นแดงๆครับมึงมาดูคลิปกูเลยครับขึ้นแดงๆครับอย่าพูด
อ่ามาดู stream มาดู stream ผมมาดู stream ดูดิดูดิ
เอ้ยพูด กูตบกระบาลโยกเลย
อย่าแอคอย่าแอคอย่าแอค อ่า อัดตัวอีกแล้ว
คลิปนี้นะครับเราก็จะทำการ อัดตัวคุณแปมวัดดวงหลายๆตานะครับ
ไอ้ ภูมิพอใจไหมครับอัดตัวผมได้พอใจไหมครับ
เดี๋ยวเจอ pro player
เอาตายแล้ว อ้า
กูตายแล้ว
แล้วก็จะเก่งจริงเก่งแต่ปากเลยนะ เก่งแต่พูด
เดี๋ยวรอคุณกินพริกกูตายแล้ว
เก่งแต่ปาก อีโง่
ไม่อยู่ไหนเนี่ยโอ้
อีโง่
ย
อีโง่ ดูดิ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 เลี่ยมเตอเลี่ยมเตอ โอ้ อาตัว อาตัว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  อา อะไรดีอะไรดีอะไรดี
อ้าว
หัวโอ้ดูดิดูเล่น ดูเล่น ดูเล่นครับ
ตายแล้ว
สุดคนดูก็สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้คนดูทั้งสอง
ตายแล้ว
stream เลยผมเป็นกำลังใจให้คนดูทั้งสอง stream เลยนะครับ
ตายแล้วตายแล้วเหรอว้ายว้ายตายแล้ว คุณแปะมัดดวงแม่งไก่ว่ะ
ก็รอกินเลยนะครับ
อะไรเหรอครับอะไรเหรอน้ำรอกินเหรอ
อ้า
หัวแตก
ฟุก ฟุกฟุก
หัวแตก หัวแตก
ยิงยัดแหม โอ้ดูดิดูดิทุกคนดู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 ดูเล่นดูเล่นดูเล่นนะครับ โอ้เกินไปโอ้ แม่งโกงโกงชัดๆดูเล่น ดูเล่นคือผมเจอพี่จูนจูนเกียนนะครับผมเจออีเจจูนเกียนนะครับเดี๋ยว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 นะ ผมก็ได้ไปเตรียมมาแล้วนะครับเกียบไม่มีนะผมคือผมจะ อีเจจูนคลิปหน้าเจอกัน แม่งเล่นโกงเกินนะครับ เล่นขี้ก้างเกินนะครับผมมาโกงผมได้ไงเนี่ย อ๋อมันต้องกินมันต้องกินกินครับกินกินกินผมกิน นี่ครับนี่ครับนี่ดูไว้ดูได้เจจูน อืม อร่อยเหมือนกินนมเลยครับกินนมผงอร่อยกว่า อืม
มึงอ
กินนมเลยครับ
ม มึงอม
ผงอร่อยกว่า
มึงอมทำไมกินดิ
ภาษาไม่เหมือน
อย่าขี้โกงมึงกินดิ
กินละกินละ
กัดดิกัดกัด อะไรวะมึงอมทำไมมึงอมพี่ทำไมอมทำไม อมพี่ทำไมครับอมพี่ทำไม
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยกินแบบนี้ก็แซ่บโอเคครับผมกินละ ผมกินละ <laughs> ผมกินแล้วจากเจจูนทอสทีนะจ๊ะผมกินละเออไปแล้วครับไปละไปละคนดูผมน่าจะหูแตกกันแล้วนะครับ